สบายดีป้าป้าลุงเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องก็เลี้ยงแพะอีกแล้วแล้วก็เก่าคือเดิมเลย
อยู่ฮ้านดงพุงฮ้านเวียด พาตู้ซิดมา
ว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวเขาแบบโชว์บุกเซิร์ก็เลี้ยงแพะได้เลยเนาะพี่ละพี่ถาถาไพ่นี่
อัปเดต พาตู้ซิดมาอัปเดต
อ๋อถาบาวซิด
เคสแม่เฒ่าเกี้ยง
โดย
โดย
น้องก้อยก็ขออนุญาตไปซื้อขนมให้เพิ่น
โดย
โดยแล้วก็ไปสิไปเยี่ยมยามน้องหลอดกับน้องสมโอบ่ตัวอิหยังนี่แหละน้องก้อยก็บ่จัก อือ
พัดได้เคสเจ้าของเนาะ
น้องกอยก็ซื้อเพิ่นยากโพดนี่แหละมาซื้อเนาะแหละเนาะโดยอือโตหานเวียดบ้านตรงนี้บ้านลงเลยพี่อือโตเนาะโดยและก็หาซื้อขนมในนี่เลยเนาะเบิ่งไปหาเบิ่งทางในคือก่อน
เราคือ
อ๋อโตหาเบิ่งขนมให้น้องก่อนอันนี้บ่เนาะอืมเบิ่งกันกับป้าลุงเนาะโดยก็ตัดผาดมาเพื่อก็ได้ขนมให้เพิ่นแล้วเฮ็ดไปสองถุงป้าลุงเนาะโดยอือโหเฮ็ดแยกเป็นซองแบบว่าสองส่วนเลยเนาะโดยเอาขนมแบบเป็นของไทยให้เพิ่นโอ้เห็นไรเพิ่นแบบเป็นของไทยเลยมีแต่ขนมของไทยเอาไปนี่โอ้โหเนาะเอาและ
โดยหากระติก
เอาไปห้องท้องก่อนนั่นก็ได้
ห้องท้องก่อน
ให้พอน้องก้อยห้องท้องเลยน้องก้อยจะเอาถุงน้อยดอกเอาถุงใหญ่หั่นพอน้องก้อยจังอิ่ม
ฮัลโหลเอาฮอดเลยได้อตุซิด
โอ้เอาไปไว้กระตาบัดนี้
โดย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 
อือ ถ้าถาไปเบิ่งต้นฮอด
ขาแคมทาง
เรือนนะพุ่นแหละเพื่อนไม่เท่าเอี้ยงนะด้วยก็ถาไปเบิ่งกันเลย
บุญมื้อวันคริสต์มาสบ่
เออเมื่อวันที่เช้า
วันที่เช้านี่
วันนี้บ่พอน้องเอิงอันนี้บ่ชงให้เมื่อคืนนี้
โดย
เออ
แม่ตู้เพิ่นกับหลานนี่แหละเพิ่นเป็นไข้หากะลูกนี่
ไข่อันนี้
อืม
ดีย้อนนั้นพอน้อยซื้อยามาให้กินแล้วคืนนี้นะ ขอบคุณกับเพิ่นพระเจ้าอวยพรเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
อื
อืมสาธุหลายบุญคำบุญชู
ม
ยังบ่ซื่นซ้ำนี่
อ่า
เน็บไม้ใช่ลูก
ยังชะลึมชะลืออยู่เนาะ
เลย
โดย
เลย
หากระลุกไข่นะเนาะ
อืมไข่
ช่วง
ขี้ยังห้อนอยู่บ่จำมึงดูหา
เอออุ่นยังลดแน่นะนึงนี่ยังขึ้นอยากขึ้นนี่แล้ว
อุ่นๆอยู่
ต้องกินยาต่อเนื่องเนาะ
เออ
โดย
เพิ่นบอกว่าให้กินสิบเอ็ดโมงกินนี่สามโมงเช้ากิน
กินน้ำหลายๆเด้อน้ำเปล่า
อืม แต่ว่าร้านกะแม่เฒ่าก็เลี้ยงร้านกำพร้ากำพร้อยนี่แหละสองคนนี่
อันเพิ่นไปหยังอยู่พุ่นฮู้จักบ่เฮ็ดเวียกเพิ่นเพิ่นมาหาเพิ่นไปโดนนะบ่เพิ่นไป
โดนแล้วได้สี่ห้าเดือนละ เพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นว่าสิอยู่นำแม่ใหญ่ว่าสิลูก
เงินมาให้อยู่บ่เพิ่นฝากเงินมาให้อยู่บ่
เข้าโรงเรียน
อืม
ข้าก็ ดำเล็กดำน้อยแล้วมาใช้หนี้ใช้สินค่าข้าวเพิ่นเพิ่นก็ทุกข์ก็ยากติดหนี้ อืม มาสะทางหนี้แล้วติด รับข้าวรับน้ำเขากินเพิ่นก็ทุกข์ก็ยากคือกันเฮาก็ติด
เจ้าคนบ้านไหนเจ้าน่ะแม่ใหญ่
ข่อยหั้นบ้านเกิดเมืองนอนแล้วมันอยู่สังคอน
แม่น
ก่อน
บ้านอยู่ปัจจุบันเนี่ยดงพุง
อืม
และบ้าน
เฮือนเจ้าบ่นี่
ฮะ
เฮือนเจ้าบ่นี่เจ้าอยู่นี่
อันนี้ฮะ
แม่น
เฮือนลูก
เฮือนลูก
อืม
ดินก็ดินลูก
แล้วเฮือนพี่น้อง
เป็น
ก็
ฮะ
พี่น้อง
แม่น
เพื่อนพี่น้องเพื่อนพี่น้อง
เออ
เฮือนพี่น้องบ่หรือเฮือนลูก
เฮือนลูก
เอาบ่ข้างในได้เฮือนลูกเฮือนพี่น้องเฮือนเฮือนลูก
เออ เฮือนลูกผู้เฮ็ดผู้สร้างผู้เขามีไปหั้นแหละแล้วอยู่
อ่าเฮือนลูก อยู่
เออ
อื
บัดนี้อันทุกข์ยากปากหมองแล้วให้หน้าตากะก็บ่มี
ม
บัดนี้เพิ่นก็ เอาเฮ็ดว่านจระเข้หั้นเด้
โดย
ลูกเจ้าก็สิฮู้แล้วว่า มาแล้วก็ บ่มีบ่เฮ็ดบ่สร้างแล้วหาอยู่สู่กินนำบ้านนำเมืองนั่นแหละ บ้านเมืองอีต้นไป รับจ้างรับบายเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำช่วยเพิ่นเพิ่นก็ชี้ให้ อืม
อืม
เทื่อละสามโลสามสิบโล เฮ็ดได้เฒ่าและบ่มีปัญญาเฮ็ดและผัวก็บ่มี
สองคนนั่นเด้สา
สองคน
พ่อแม่เพิ่นคนคนเดียวกันบ่
เออบ่อันนี้แม่หนึ่ง อันนั้นแม่หนึ่ง
อื
อืม
ม
แต่ว่าพ่อบ่มี หำเฮียนให้ก็ขาดขาดเขินๆแล้วโตเป็นกำพร้ากำพร้อย
ยังเรียนเบิดสองคนบ่
ผู้หนึ่งนี่ออกย้อนบ่มีเงินนี่แหละที่ก้าวหน้าไปก็ได้ บัดนี้มีแต่เก็บค่ารถค่าเทินค่าหยังไปเทื่อละแสนสองแสนบัดทางเฮือนขาดเคินและถูกยากชื่อข้าวโลข้าวปองกิน
อืม
แล้วเลยหยุดผู้ใหญ่นี่ให้ผู้น้อยเฮียนต่อ อืม แนวนั้นลูกเอ้ยเว้าชัดชื่อบ่ได้เว้ากดว่าโกงดอกทุกข์ยากแล้วตัวส่งลูกส่งหลานบ่เพียงพอ ย้อนเฮาบ่มี
พ่อแม่เขาบ่มีบ่
มีพ่อแม่เฮาก็เลี้ยงบ่ฮอดกอดบ่หุ้มและปกป่วงไปนี่แหละหาเงินหาทองก็บ่พอได้ บ่ได้
แบบใดแบบใดพ่อแม่เพิ่นชุมเพิ่นบ่อยู่นี่ได้
ส่ง
ปะห่างกันบ่ว่าจั่งใด
ปะบ่หรือตั้งหนีปะชุมเจ้าบ่หรือจั่งใด
บ่บ่ได้บ่ได้ปะบ่ได้ปะเพิ่นไปหาเงิน
เออเพิ่นไปหาเงินเฮาต้องเว้าไว้ซี้แหล้ว
มา มาใช้หนี้
อืม
หนี้หั้นบ่ได้เว้าบ่แม่นเว้าขายขี้หน้ารับข้าวกินนี่แหละ
อืม
สอบละล้าน
ยืมกินเนาะ
เออยืมกินมาบัดนี้
แล้วไปหามาใช้เพิ่นบัดนี้
คันบ่ไปบัดบ่มีหยังให้เพิ่นเลยไปแล้วพากมาแล้วก็มาใช้ แล้วเลยบ่มีเงินสิใช้นะครอบครัวนี่
เราใช้หนี้สิเบิดแล้วบ่ในวันนี้น่ะ
เบิดแล้วนี่เพิ่นนั่นแล้วบัดนี้เพิ่นอยู่ต่อเพิ่นว่าสิหาเงินต่ออีกพอได้เงินซื้อข้าว
อื
อืม
ม
คันลงมาก็บ่มีเงินมีทองซื้อข้าวซื้อน้ำเลยเลยอยู่ เงินเลยมาปะหลานนี่ให้ยายนี่เลี้ยงเข้าโรงเรียน อืม อืม
อืม
แล้วก็ไปเจ็บ
เบิดหลานเบิดสองคนอยู่นำตั้งแต่น้อยเลยบ่ผู้สองคนน่ะกะ
เออ เจ้า ผู้นี้ให้เข้าโรงเรียนอยู่นำยายนี่ตั้งแต่ในห้องปหนึ่ง จนฮอดห้องปสอง แต่ว่าเป็นเจ็บเป็นไข้นี่
ไข้เนาะไข้แน่แหละเนาะ
ไข้เออไข้ย้อนว่าพระเจ้าและอวยพรมีผู้เบิ่งผู้แยงขอบคุณกับ พวกลูกพวกหลานพวกเอื้อยพวกน้องและเบิ่งจังมีชีวิตชีวานี่แหละแต่ว่าตัดมือก็เจ็บตัดเล็บก็ปวดบัดบ่มีบ่มีแหละลูกอืม
อืม
ไอ้เอ้อน้องเด้ไอ้เอ้อน้องอัน มีอยู่บ่ลุงป้าอา
ป้าลุงฮะ
อ่าพี่น้องทางจุมเจ้าหั้นแหล้ว
มีก็เฮ็ดได้มีแต่แต่
ครอบครัวไผครอบครัวมันบ่สิบ่
อืม ขอไปกลัวมันมีแต่ผู้ทุกข์ผู้ยาก ไผก็บ่กุ้มไผ มีแต่แม่ฮ้างนางไม้อืม
อืม อยู่กับหลานเนาะ
คันว่าหลายก็
เป็นอะไร
มัน บ่อยากเว้ามันต่ำมันแค้น ญ้อนตัวทุกข์นี่แหละญ้อนตัวบ่มี
อืม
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 บ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้างแหล้วบ่มีผู้ชายค้ำชู
โดย
ทุกข์ สิเฮ็ดหยังก็หมู่หญิงเนาะบ่มีปัญญา อืม
อืม
คันดึงตัวนี้ก็วิดดึงตัวนั้นก็วิดนะ ของเฮา หาบ่เป็น
อื
อ๋อ
อืม
ม
มาคิดแต่เป็นความน้อยคันบ่มีแม่เถิงลูกหลานจักสิก้าวหน้าส่ำใด จักเขาสิจังอยู่นำไผหั้นนะอืม
อืม
อืม
การร่ำการเรียนก็คือสิท้อถอย
โดย
แล้วเรามาคิดแบบนี้เราละท้อในจิตในใจของเราหั้นนะ หยังก็บ่มีลูกเอ้ย
อืม
คันว่าไปโรงเรียนก็หมู่ขี่รถไฟฟ้าตึ๊ดตัดตึ๊ดตัด บัดเราบัดบ่มี เราทุกข์
อืม
อืม
เอาผ้าแพร่น่ะมาให้เราเช็ดพอน้องเอิง
แม่เว้าซื่อ
บ่ฮื้อขึ้นบ่ฮื้อขึ้นเสือเจ้านะ อืม
อืม
บ่ได้ตัวเนาะ
อือหือเว้าซื่อๆลูกเอ้ยเขาก็
อืม
คือเว้าหั้นแหละ มันบ่มีนาเนาะมันก็ บัดมีเงินก็ได้กิน บัดบ่มีเงินก็บ่ได้กินอืม แล้วมาหาหยังมา
หลานเด้เขาเฮ็ดหยังแหน่ช่อยหลานสองคนผู้ใหญ่
อันนี้ฮะ ไปตัดอ้อยได้มื้อสิบมื้อเช้า มาก็ซื้อกระแป้งน้ำแดงเขาและเฮ็ดให้ผู้สาว บัดเขาได้เขาก็ป้อนให้แม่เฒ่า อืมสี่สิบห้าสิบก็ไปซื้อเขา
อืม
อืม
มันก็บ่พอสิ
อืม
กุ้ม
สามคน
ทุกข์ยากนี่แหละ
สี่สี่ทั้งแม่ตู้เนาะ
แม่
อืมอันว่า
ถ้าถ้าแปลว่าลูกหรือว่าพ่อเพิ่นมานี่ก็มาอยู่นำกันบ่
บ่เพิ่นก็อยู่เรือนเพิ่น
โอ
อืม้
พ่อผู้นี้บ่พ่อกับแม่ผู้นี้
แบบเพิ่นพาก เพิ่นพากแม่ไว้นะอืม
อื ม
พ่อกับแม่ผู้นี้เนาะ
เออเฮ็ดได้เขาก็บ่มีแม่เอ้ยพากลูกพากเต้าไว้แน่เอาไปหาเงิน
อืม
โควิดนี่วิชีนอืมนั่นนั่นแหละมาแต่ว่าแม่นางก็ได้รับและแม่ในภาระ
อื
อืม
ม
สิทิ่มก็บ่ได้สิปะก็บ่ได้ลูกนั่นแหละว่าความตัวจริง
โดย
ทุกข์ยากนี่แหละช่างบ่ลุกปุกบ่ขึ้นญ้อนตัวบ่มีผู้ค้ำผู้ชูอืม
อืมคือคือดินดอนดินดอนที่อยู่นี่ก็
ดินดอนพี่ดินดอนน้องเพิ่นให้อยู่ไปซื่อ
เป็นของ บ่ บ่แม่นของลูกบ่
บ่
แต่ว่าเฮือนน่ะเป็นเฮือนของลูกจะปลุก
อือ เอออันดินนี่มันเป็นดินของพี่ของน้องอยู่อยู่แบบอยู่เผาหั้นนะ
อืม
อื
อ๋
เออ
ม
อ
เผาให้เพิ่นเออ
มาเผาดินให้เขาเผาดินให้พี่น้องจั่งซี้บ่
เผาดินให้พี่น้องแหละแบบปลุกเฮาปลุกเฮือนปลุกหยังอยู่เนาะ
ปลูกเรือนใส่
เอออยู่อยู่ไปนี่แหละคันว่าใจดีเพิ่นก็ปันให้
อืม โอ
เออใจ้ร้ายก็จักเพิ่นสิไล่หนีมื้อใดหั้นนะมันบ่แม่นของเฮาแท้
คือคือจั่งซั้นเนาะที่ว่าเผานี่ อืม ถ้า ถ้าเพิ่นมานี่เรือนนี่คือได้ม้างออกแม่นบ่
เออมากได้
โอ้
ข้าก็สิได้ไปปลุกตู้ปลุกบูอยู่หั้นแหละเฮ็ดได้
อืม
มันบ่แม่นบ่ชมชิงสาง
ม้างบัดนี้หลานก็ไปนำบ่
ไปอยู่นำผู้ข้านี่เบิดแล้วหลานนี่มัน
อยู่นำแต่น้อย
เออบ่
สองคนน่ะบ่ได้มีพ่อมีแม่บ่สองคน่
บ มี
อืม
มีแต่แม่พ่อบ่มี
มีแต่แม่ แม่ครับเขาอยู่ไสซะ
แม่ก็ไปแบบนั้นแหละหาเงินมาเลยเติดๆนั่นแหละ
แต่มีครอบครัวใหม่บ่หรือว่าจั่งใด
อืมบ่บ่ได้เอา
ประเทศไทยเด้นี่
โดย
อืม
ทั่วโลก
อืม
แม่น
ต้องเอาความจริงเว้า
อืม
โดย
เอามาตัวเอามาหยังเพิ่นเบิ่งออกเบิดเนาะพ่อน้องอึ่งเนาะพ่อน้อง
แม่น
แม่น
อึ่งแฮ่งถูกทายมาก่อนเบิดครอบครัวเนาะ
โดย
อืม
แม่น
เพื่อสิได้รับ
เอาความช่วยเหลือ
การช่วยเหลือบ่บ่แม่นง่าย
อืม
เนาะบ่แม่นง่ายเด้
แม่น
อืมหนึ่งเพิ่นมักคนที่ว่าบ่อาย
โดย
สองมานี่อดทนกล้าเว้ากล้าบอกกล้าสู้
กล้าเว้ากล้าบอกความจริง อืม
สู้ชีวิตขี้คร้านนอนเว็นเพิ่นก็บ่อยากช่วยปานใด
แม่น แม่น
เนาะ
โดย
ต้องสู้ชีวิตสู้ชนคนดุคนมันช่วยแหละมันจั่งบ่สูญเปล่าว่าซั่นแหละเนาะอาจจะประมาณนี้ก็ได้ลมกับผู้ใหญ่อยู่เพิ่นก็ฝากเพิ่นก็ช่วยเหลือเบื้องต้นมาเล็กน้อยแต่ว่าเขาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปจั่งใดต่อเนาะ
โดย โดย
โดย
ก็ลองลมกับหลานสาวเจ้าเบิ่งเด้อคำว่าเพิ่นมาสัมภาษณ์ก็ดี
เจ้า
สิได้ถามว่าขาดเหลือหยังเนาะคือเราเว้ามันกินยาตามคนไข้บ่ได้เด้แม่เฒ่า
อืม
เมื่อยบ่ยังเมื่อยอยู่บ่ แค่แน่เลย
เป็นตาโกนนั่นแหละสองมื้อไข่หอน เอาหอนออกล้น ขอบน้องขอบใจกับเพิ่นนะหนูเด้อ
ก็ขอบใจพ่อน้องอึ่งนำเนาะ
โดย
ขอบใจกับเพิ่นเด้อพระเจ้า
ขอบใจตู้ซิดเด้
อ่าโดย
อวยพร
อที่ช่วยเหลือ
โดย
ให้ดีมีแฮงเด้อ
ครอบครัวเพิ่น
โดย
โดย
ทุกๆทุกคน
โดย
สาธุ
สาธุ
ถ้าหากว่าอนาคต จะได้รับการช่วยเหลือ หรือว่าจั่งใดก็เจ้าอย่า
ตัดภาพนั่งพี่แหละพาตู่ซิดเพิ่นมาถ่ายหรือว่าเพิ่นมาสามคน
โดย
น้องกอยก็ น้องกอยก็ถ่ายนำหลังเพิ่นแบบผู้อ๋อโธ่
ใจเลยก็ก้อย
นั่งดี
มาโดย และพี่ผู้น้องเพิ่นก็ไข้แน่แล้วเป็นไข้อะ เป็นแล้วได้เป็นไข้นะไข้แน่แล้วบ่ ไข้แน่แล้วเพิ่นว่า
เว้าแม่น้ำเอื้อ
อ๋อโธ่เนาะโดย เป็นอะไรดีขึ้นแน่แล้วบ่ อืมบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะมื้อนี้เนาะเป็นไข้ อ๋อจักมื้อ
ยังเช้าบ่คักบ่ โดย
ตัวตาเลย
เว้าแห้งๆแหน่
เพิ่นเมื่อยแม่
เพิ่นเมื่อยเว้าแรงบ่ได้
แม่
อืมโธ่ เด้น้องกอยก็บ่มีหยังมาให้
เมื่อย
น้องกอยก็ได้
แม่
เอาเข้าก็
มีแต่ข้าวต้มขนมแหละเอ้า
ก็มี ขนมกับเป๊ปซี่
จับมันไหมลูก จับมา
กับดีโด้
อืม เอาไว้กินเด้อ
ขอบใจเด้อ
ให้มันเช้าเย็นก่อนเด้อจั่งกินเด้อดีโด้
เป๊ปซี่ให้
พระเจ้า
โด
เอาเย็นก่อน
อวยพรเด้อเอื้อยเด้อ
โดย อืม โอ้ จังนั้นก็ยังสิไปต่อทางน้องหลอดบ่
โดย
อืม
กับสิไปเบิ่งเคสน้องหลอดอีก
โดย
ก็จักว่าลุงเหิมได้เข้ามาหรือบ่ได้เข้ามาเนาะ
อยู่บ่คือ
ยังบ่เห็นเพิ่นเข้ามาเลย
โดย
ย้านเพิ่นบ่ได้เข้ามา
ก็ได้กล่าวว่า
โดย
สำบายดีโดยป้าๆลุงๆฝากกดไลก์กดแชร์ให้น้องก้อยแหน่เด้อเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นแหน่เด้อ
โดย
กับแม่ตู้เพิ่น
สบายด
โดยสบา
โดย
ีพระเจ้าอวยพรอยู่ดีมีแรงเด้อ
ยดี โดย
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 เป็นกำลังใจให้เด้อแม่ตู้เด้อสู้ๆไป
โดยสู้ๆไปคือกัน
โดย
เนาะน้อง
มาขอบใจเด้อพระเจ้าอวยพร
โดย พี่แม่พี่น้องก้อยก็คงสิได้ลาโดยน้องป้าลุงน้องก้อยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนนะโดยขอบมกขอบใจที่มาเบิ่งช่องน้องก้อยแต่จนจนจบโดยที่ไม่ข่าวโฆษณาโดย ขอให้ป้าลุงอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเงินไหลนองทองไหลมาหามื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา นอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเด้อสาธุโฮมใจลูกหลานตลอดไปบ๊ายบาย